เสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของชีวิตก็ได้นะคะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
กูจะอ้วก
กระจอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยสะบัด Channel
สวยสะบัด Channel ก็บอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยใบเตยจะพาน้ำเพชรไปย้อนวัยเด็กสุดปังอีกครั้ง
เป็นครั้งแรกเลยที่มาที
ย่า
่
ดรีม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆของเรานะคะ นี่อาจจะเป็นเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของชีวิตก็ได้นะคะ และนี่นะคะก็คือเฮอริเคนค่ะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจ เฮ้ย เราไปต่ออะไรกันดีรถไฟเหาะดีป่ะ
อยากกลับบ้าน
sorry นะแต่ว่า
อยากกลับบ้านแล้ว
ขอร้องเลยนะถือว่านี่ขอ
ขาสั่นหมดแล้ว
รถไฟเหาะไปเริ่ม
ถามแม่วิแม่วิ ค่ะเนาะ ค่ะเนาะ โอ้โหย วูบแล้ว วูบ
<laughs> แล้วตอนนี้นะคะ เราเล่นเป็นเครื่องเล่นที่อะไร
ที่สามเดี๋ยวเราจะไปเครื่องเล่นที่สี่อันนี้นี่ว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เท่ากับ ไม่น่ากลัวเท่ากับ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าอันแรกแล้วมึง
อ๋อโอเค ตามไปดูกันเลย ไปเร็วตามไปดูกันเลยค่ะ
ว่าน่ากลัวแล้วตรงนี้น่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วเฮ้ย
Run.
เป็นไซส์เด็กนะคะ
ไอ้ตาตัวน้อย
ไซส์เด็ก เออ จะหลอกเข้าฟรีซซะหน่อย
เอายืนขึ้นสิยืนได้แล้วเพชรยืน
ยืนยืนแล้วเว้ย
อ๋อ
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในเมืองหิมะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอนค่ะตอนนี้
อ่าหนาวมาก
ดอนเมือง
ดอนเมืองเนาะ
ดอนดอนเมือง
เอ อ คือที่ เย็นมาก ขอถามหน่อยค่ะ อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
โอ้โห
แล้วคนข้างที่เกิดหิมะตกไม่ไหว ดูช้างแมมมอ
โอ้ my god แล้วก็
ส่วนตัวนี้ก็คือไอแอบ
ป่า
พร้อมหรือยังกับการผจญภัยครั้งนี้
ไม่ไม่พร้อม ไม่น่าหลวมตัวขึ้นมาด้วยเลยน่ากลัวมากเลยครับ
สูงแล้วนี่ขอเลยนะ โอ้โห
โหสูงสะบัด
สูงสะบัด
กลัวมากเลย
รอชมเลยครับรอชมเลย
ผมตื่นเต้นแล้วผมกลัวมาก
ปิดจ็อบนะคะด้วยรถไฟเหาะ เหาะไปเหาะมา
อ้วกแตก
บอกเลยว่าคือที่ละ
ปิดจ็อบแล้วพอแล้วพอกันที
แล้วที
แล้วก็ให้มันจบที่รุ่นเรา
ให้มันจบจบเจ้าแบบไม่เล้าหรือนะทุกคน
จะตายแก่แล้ว
โอเค ทุกคนไปตามกัน แย่ เริ่มเล
โอ้
ย
ยเข่า โอ้
โอ้หมาไอ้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 
ย
ไอ้ยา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 
ยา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 
มันจะดีขึ้นเว้ย มันจะดีขึ้น
ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลย
เออ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะจริงๆแล้ว ชิวๆเวอร์เต้นยังได้ โอ้โอโอ้โอ
มากมาก
กระจอก
มันเริ่มกลัวแล้วมันเริ่มสูงไปแล้วอยากกลับบ้านอ่ะ ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลย
เออกระจอกกระจอก อะไรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้ำเพชรวันนี้
ก็คือมันแบบแตกต่าง
อ่า บอกเลยว่าคือที่นะดรีมเวิลด์ดรีมใจของเราย้อนวัยเด็กสุดปัง
อืม แล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ฉันได้มาก็คือบอกเลยว่าประทับแล้วก็ขอให้มาได้แค่ครั้งเดียวก็พ่อ
อ่า อาเพราะว่ามันแตกๆแล้วเนาะ
พวกแตกต่าง
อ่า ต่อไปนะคะใน อี พี หน้าเนี่ยสวยสะบัดของเราเนี่ยจะมีอะไรไหมคุณติดตามนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสวยสะบัด Channel
แชร์แนวให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันลาไปก่อน
ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
Okay, are you ready? Well, let me tell you what you dirt. Let's go. Uh, look at that, at that, just like that. Walk it, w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 alk it.